ในยามเช้ารุ่งอรุณของวันใหม่ เป็นเวลาที่ดีสำหรับ ทุกชีวิต จิตใจที่เป็นปกติ นี่แหละเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี เราอย่าปล่อยให้ความคิด วิตกกังวล ครุ่นคิด ไปในอดีตในอนาคต เข้ามาครอบงำจิตใจเรา อันนั้นทำให้ใจเราเศร้าหมอง ก้าวแรกของชีวิต เราควรจะ พยายามให้จิตใจที่ปลอดโปร่งโดยอาศัยสติให้สติเข้าถึงจิตใจเราก่อน ใจเราจะสดชื่นสดใสไปทุกวันเลย แต่ถ้าหากว่าใครก็ตาม ตอนนี้กำลังครุ่นคิดเป็นอารมณ์ต่างๆ ก็ไม่เป็นไร เมื่อมันคิดแล้วก็แล้วไป อย่าไปใส่ใจอย่าไปเป็นทุกข์อย่าไปกังวล เราก็พยายามที่จะ รู้ให้ทันในความคิดที่กำลังเกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้ ยังไงก็สติรู้ไว้ก่อน ถ้าเรามีสติมีความรู้สึกตัว อยู่กับจิตใจเราเสมอๆอยู่กับความคิด แล้วก็มีสติ ก็ถือว่าเรามีผู้รู้ อยู่ในจิตใจเราแล้ว ผู้รู้เนี่ย ก็คือบัณฑิตนั่นเอง บัณฑิตแปลว่าผู้รู้ ถ้าใจเราหรือตัวเรามีผู้รู้อยู่เนี่ยแสดงว่าเรามีบัณฑิต อยู่ในจิตใจเราแล้ว เพียงพอแล้ว พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านมีชื่ออีกแบบหนึ่งว่าพุทโธ พุทโธเนี่ยแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าเรามีสติมีความรู้ตัว อยู่กับตัวเรา ถ้าว่าเรามีพระพุทธเจ้าอยู่ในจิตใจเราแล้ว เราเป็นพุทโธแล้ว เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้แล้ว อันที่จริงแล้ว พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านไม่ได้จากเราไปไหนหรอก ท่านจากไปเฉพาะ พระวรากาย แต่ภาวะของท่านเนี่ย ยังมีอยู่เสมอๆในโลก ภาวะของพระพุทธเจ้าก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าเราสามารถฝึกฝนจิตใจเรา ให้จิตเราเนี่ย รู้สึกตัว ตื่นรู้ เบิกบานสดใสอยู่เสมอ เราก็จะได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็มีพระพุทธเจ้าที่ในจิตใจเราเสมอๆใครก็ตามจะมีเทพมีองค์มีอะไรสิงสถิตอยู่ในจิตใจนั้นรักษาใจนั้น ไม่สำคัญไม่ประเสริฐเท่ากับเรามีผู้รู้คือสติคือความรู้สึกตัว ที่ในจิตใจเรา ถ้าเรามีสติอยู่กับใจเราแล้วเนี่ย เท่ากับว่า เรามีพระพุทธเจ้า คุ้มครองดูแลใจเราอยู่ มีพระพุทธเจ้าคอยช่วยเหลือเราอยู่ เพราะฉะนั้น เราจึงควรจะสร้างสติ สร้างความรู้สึกตัว ให้มีขึ้นในจิตใจเราเสมอๆเราจะปลอดภัย ปลอดภัยจากอะไร ปลอดภัยจาก กิเลสมารทั้งหลายไง เพราะว่าถ้ามีสติมีความรู้สึกตัวมีผู้รู้ในจิตใจเราแล้ว ไอ้ภาวะอย่างเงี้ย ภาวะผู้รู้เนี่ย จะช่วยป้องกัน ไม่ให้จิตใจเราเนี่ยตกไปสู่ในโลกที่ชั่ว อย่างน้อยศีลก็บริสุทธิ์ ถ้าเรามีสติมีความรู้สึกตัว อยู่กับตัวเราเสมอๆเป็นปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำใจให้เราเป็นปกติ บริสุทธิ์ ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร แม้แต่ใจเราเองก็ไม่ได้เบียดเบียนให้เป็นทุกข์เพราะใจเราเป็นปกติ แล้วก็ไม่ทำให้ใครต้องเป็นทุกข์ เพราะความเป็นปกติของใจเรา คือความรู้สึกตัว ใครก็จะวุ่นวายสับสน ไม่เป็นปกติก็ไม่เป็นไร จะปล่อยให้ความไม่เป็นปกติในชีวิตของคนอื่น ทำร้ายความเป็นปกติ ในชีวิตของใจเราของตัวเรา เราจึงต้องมารู้สึกตัวอยู่เสมอๆไม่ได้ไปลักขโมย โดยเพราะใจเราตัวเรา เราเห็นไหม กายเรากำลังเคลื่อนไหว ทำอะไรอยู่ กำลังทำกับข้าว กำลังเดินจงกรมกำลังฟังธรรมะ เราก็มีการเคลื่อนไหวของร่างกายไปด้วย ให้เรามีสติระลึกรู้ลงไปที่กายกำลังเคลื่อนไหว ให้เป็นปัจจุบัน กายที่เคลื่อนไหว จะเรียกว่าเป็นรูปธรรมก็ได้นั่นแหละคือรูปธรรมก็คือเรื่องของรูป จิตที่รู้ก็คือจิต มันไม่ใช่เรา กายเคลื่อนไหวใจที่รู้สึกตัวเนี่ย มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา สติที่รู้เนี่ยอย่าไปตู อย่าไปตูว่าเป็นของเราถ้าตูเป็นของเราเมื่อไหร่แล้วก็ผิดธรรม จะว่าผิดศีลทางด้านจิตใจก็ได้ ศีลใจ ศีลปรมัตถ์เป็นศีลของพระอริยเจ้า ซึ่งไม่ตูว่ากายใจนี้เป็นของเรา เป็นเพียงแค่เครื่องอาศัย ขอยืมเขามาชั่วคราว เรารู้สึกตัวอยู่ตรงนี้ ศีลข้อที่สอง อทินนาทานมันก็ไม่ผิดไม่ผิดทางด้านจิตใจนะ เรารู้สึกตัวอยู่เสมอๆในการเคลื่อนไหว เราก็ไม่ได้เป็นรักขโมย ของรักของหวงห้ามของใคร แม้แต่ความคิดนึกที่เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นสุขในเรื่องกามก็ตาม เราก็รู้ไว้เฉยๆ อย่าเอาเป็นของเรากัน ถ้าเราเอาเรื่องของกาม ความใคร่ ความชอบทางด้านได้ยินได้ฟังได้ดู เป็นของเราเมื่อไหร่แล้วก็เราผิดศีลใจละ ศีลในด้านจิตใจ ปรมัตถ์ เราเพียงแค่รับรู้ไว้เฉยๆ เมื่อเวลาเรามีอารมณ์ชอบใจ เรารู้สึกตัวเป็นประจำเสมอๆวจีกรรมหรือความคิดที่จะพูดอะไรก็ตามเนี่ย ย่อมไม่เกิดมี ไม่ได้พูดโกหก ไม่ได้พูดเหลวไหล แม้แต่คำพูดก็ไม่มีขึ้นเพราะเรามีความรู้สึกตัวอยู่กับตัวเราเสมอเสมอ ศีล ข้อมุสาก็บริสุทธิ์ อย่างไรก็ตาม ที่เราอยู่กับการทำงานเกี่ยวกับการเจริญสติ นั่นแหละเรามีตัวผู้รู้ ไม่ได้มีตัวผู้หลง มีตัวผู้รู้อยู่กับตัวเราเสมอเสมอ สุราเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึง เพราะเราไม่ได้ดื่ม สิ่งเหล่านั้นน่ะ ทำให้จิตใจเราต้อง ลุ่มหลง ลุ่มหลงแล้วทำให้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เรามองไปในแง่สีดำหมดเลย คือไม่มีความตื่นรู้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติ มีความรู้สึกตัวอยู่กับตัวเองเป็นปัจจุบัน นั่นแหละ ผู้รู้เกิดขึ้นแล้ว เรามีที่พึ่งแล้ว ไม่ได้ผิดศีลข้อไหนเลย อันนี้เราจะพูดถึงเรื่องศีลใจ เป็นศีลปรมัตถ์ เป็นศีลเขาเรียกว่าอะไร อริยกันตศีล ศีลที่พระอริยะชอบใจ เป็นศีลทางด้านปรมัตถ์ล้วนๆเลย เพราะฉะนั้น เราจึงนำเอาการปฏิบัติการเจริญสติ นำเอาไปใช้ ในชีวิตประจำวัน ประยุกต์ใช้ให้ได้ อย่าไปแบ่งแยก ว่าตอนนี้เราปฏิบัติพอออกจากการปฏิบัติแล้ว เราไม่ได้ปฏิบัติเราต้องไปทำงานไม่ใช่อย่างนั้น ให้มันต่อเนื่องกัน ประยุกต์นำเอาไปใช้ จึงจะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีศิลปะ มีปัญญาในการดำเนินชีวิต จะกินจะดื่ม จะเคลื่อนไหวด้วยวิธีใดก็ตาม ขอให้เรา พยายามเติมสติอยู่เสมอๆไม่ต้องไปมุ่งหวังอะไร ทำเท่าที่เราทำได้ อย่าไปมุ่งหวังอะไร เราทำตรงไหนได้ก็ตรง เมื่อเราหลงลืมไปแล้วก็แล้วกันไป เราก็กลับมารู้สึกตัวใหม่ เราจงพอใจ ในสิ่งที่เราทำได้ อย่าไปพอใจในสิ่งที่เราทำไม่ได้ จงพอใจ ในสิ่งที่เรามีอยู่เป็นอยู่ ขณะนี้ปัจจุบันนี้ ที่เรารู้สึกตัวอยู่การฟังอยู่เนี่ย เรามีทุกข์ไหม เรามีทุกข์อะไร ใจเราเนี่ยมันสบายสบายดีอยู่เอาตรง เอาตรงนี้ไว้ก่อน ดับทุกข์ตรงนี้ได้แล้วก็เอาตรงนี้ไว้ก่อนเป็นปัจจุบันไว้ก่อน ให้รู้สึกตัวบางครั้งบางท่านเนี่ย อาจจะ มีความเจ็บไข้ได้ป่วย มีโรคทางกายก็ตาม ก็อย่าไปกังวล อันนั้นเป็นเรื่องของกาย อย่าไปหงุดหงิด ท้อแท้เศร้าหมองสาปแช่งตัวเอง มันช่วยอะไรเราไม่ได้หรอก มันจะเป็นการซ้ำเติมโรคทางกายเรา ให้มาก และจิตใจเราก็ไม่ดี จะไปทำอย่างนั้นทำไม เมื่อร่างกายมันเจ็บไข้ได้ป่วยไปแล้วก็เรื่องของกายเราก็แก้ไขไป เราทำใจให้ดีเข้าไว้ เมื่อใจดีแล้วเนี่ย โรคทางกาย มันก็จะทุเลาเบาบางลงไปเอง ถ้าตราบใดใจของเรายังหงุดหงิด เศร้าหมองวุ่นวายอยู่แล้วก็ กายก็ไม่ดีไปอีก โรคก็จะกำเริบมากขึ้น ทำใจให้สบายไว้ก่อน มันทำอะไรไม่ได้ก็ทำใจไว้ก่อนท่านผู้ฟัง อย่าไปเป็นทุกข์ใจเรา เลือกได้ โรคทางกายเราเลือกไม่ได้ไม่เป็นไร แต่เลือกทางใจเอาไว้ก่อน แก้ไขทางใจไว้ก่อน บางทีเราแก้ไขใจเราได้แล้วเนี่ย บางทีกายไม่ต้องแก้ไขเลยนะ เท่ากับเป็นการปล่อยวางไปในตัว เมื่อใจดีแล้วกิเลสก็ไม่ครอบงำ คนเราเนี่ย พอกายเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ใจมักจะทุกข์ไปด้วย เท่ากับเป็นการซ้ำเติมใจเราเอง ไม่ต้องไปทำอย่างนั้น ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นเอาชนะร่างกายไม่ได้ไม่เป็นไร เอาชนะใจเราได้ เอาชนะใจเราได้เมื่อไหร่ก็เท่ากับเป็นการเอาชนะตัวเอง อย่างที่ สุภาษิตที่ท่านอาจารย์สุรศักดิ์กล่าว ไว้ที่คุณศิรินาถอ่านไว้เมื่อ ต้นรายการเนี่ยช่วยได้เลย ช่วยได้เลยที่เอาชนะใจตนเอง เท่ากับว่าเป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จึงวันข้างหน้าเนี่ยเราควรจะประพฤติปฏิบัติธรรมเจริญสติ อยู่กับตัวเราอยู่เสมอๆในปัจจุบันอย่างนี้นะทำไปเรื่อยๆแม้ว่า เรายังไม่เห็นผลในปัจจุบัน คือยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานหรือ ดับเพลิงกิเลสกองทุกข์ได้ในปัจจุบันก็ไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยๆ โอกาสข้างหน้าวันข้างหน้าเนี่ย เรายังมีโอกาส เรายังมีโอกาสอยู่อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวัง นะอย่าสิ้นหวัง เพราะว่า ชีวิตของท่านผู้ฟังเนี่ย ส่วนมาก ก็ยัง เป็นคฤหัสถ์ฆราวาส ต้องมีภารกิจหน้าที่มากมายเพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติธรรมไปกับการทำหน้าที่ไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างน้อยการครองชีวิตการครองเรือน ก็ยังมีความผาสุกสงบเย็นอยู่บ้าง ใช่ไหมครับ เรายังมีความผาสุกสงบเย็นอยู่บ้างกับการปฏิบัติธรรม บางที อาการภายนอก การที่เราต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสมมุติเนี่ย อาจจะวุ่นวายอยู่บ้าง แต่ว่าใจเรานี่ก็ยังมีการสงบเย็นได้บ้างเหมือนกัน ความทุกข์ที่มีอยู่ ก็ย่อมจะลดน้อยลงไป ปัญหาก็ลดลงไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราฝึกฝนปฏิบัติใจอยู่เสมอๆโดยการมีสติอยู่เสมอๆการปฏิบัติธรรม เราทำได้ ทำได้กับทุกคน ทุกเวลาทุกสถานที่ ขึ้นชื่อว่าธรรมะแล้วเป็นอากาลิโก ปฏิบัติได้ให้ผลได้ไม่จำกัดกาล และผลการปฏิบัตินั้น ก็ย่อมเกิดมีขึ้นได้กับ สัมมาปฏิบัติที่เราทำขึ้น เพราะฉะนั้นให้ ท่านมั่นใจได้ มั่นใจได้ในการปฏิบัติธรรม มั่นใจในเรื่องการดับทุกข์ มั่นใจ ในวิธีการดับทุกข์ แล้วก็มั่นใจในพระพุทธเจ้า ว่า ทำให้มีขึ้น ในใจเราได้จริง ภาวะของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานซึ่งมีอยู่แล้วในจิตใจ